หนึ่งโอ้มันปาทำไมวะ
เฮ้ยพี่สีฟ้ามิ้นท์น่ะใช่ใช่คนดังป่ะพี่ ผมดูคลิปพี่อยู่พอดีเลย
เอาแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผม HEROPHET โอเคทุกคน บทบาทมีเลเวลแล้ว นี่ดูดิ ผมอัพมาเกือบเต็มทุกตัวนะ สาเหตุที่ยังอัพไม่เต็มเพราะว่า ปวดนิ้ว <laughs> ก็ วิธีอัพจะใช้คุกกี้อัพนะดูดิ คุกกี้ก็ ไม่แน่ใจว่าใช้เยอะหรือเปล่า แต่ผมใช้ประมาณแสนหนึ่งนะ เกือบเต็มทุกตัวแล้ว ประมาณนี้ นี่นี่วิธีอัพเวล ตรงนี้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 ประมาณนี้ โอเคแต่เราปวดนิ้วแล้วเราพอแล้ว ก็ skill ที่น่าสนใจนะ นี่ก็จะเป็นความเร็วนะที่ผมคิดว่ามันจะเร็วขึ้นจริงหรือเปล่า มันก็จะซุ่มๆนะครับผมเนี่ยบวกสองอันอะไรประมาณนี้ โอเคตัวที่มีความเร็วอยู่ก็จะมี ผู้คุมวิญญาณนะเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูมา ว่าจะเร็วขึ้นจริงไหม มาจัดปุยแล้วก็ลุยไป ผู้คุมวิญญาณผู้คุมวิญญาณ โอเค จัดไป วันนี้มาเร็วๆเลยนะทุกคน เครื่องผมนี่ไม่ไหวแล้วตอนนี้โทรศัพท์ ปุ่มเพิ่มเสียงเสียนะดูดิ ก็คลิปต่อไปอาจจะเห็นผมเล่นในคอมนะ เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้มาอำลาโทรศัพท์เล่น Super Sus ครั้งสุดท้าย <laughs> รอเล่นรอเล่น <laughs> แต่อาจจะไม่ได้อัดคลิปแล้วนะเครื่องนี้ ไม่ไหว โอเคมา ผู้คุมวิญญาณเสียงเปิดไม่ได้แต่ผมอาจจะเร่งได้ใช้นิ้วเอา กล้องก็เสีย <laughs> โอเค ล้อชมพูเลย เป็นวิศวะว่ะ ชมพูเป็นวิศวะว่ะ โอเค เจ้าเวลาบทปลอมนะ เจ้าเวลาบทปลอม โอเค แดงว่าไง โอเคอีกตัวหนึ่งนะสองศพนะทุกคน มันวิ่งเร็วขึ้นไหมมันก็วิ่งเร็วนะ ลาก่อนทุกคน โย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัด โย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัด โอเค ตายสาม
ไม่รู้ครับไม่รู้
เป็นวิศวกรใช่ไหมลงท่อกำลังรู้ว่าฆาตกรมีอะไรจะโดดท่อไหมพอผมไปเปิดลงท่อแถวห้องกล้องวงจรปิดใช่ไหมเจอศพสองศพมันนอนอยู่อะไอ้ขาวกับแดงอะ แต่ไม่รู้ว่าหมอไอ้หมอไอ้หมอมันน่าจะตายแล้วมั้งเปิดกล้องมาเห็นน้ำเงินมันเดินมาเดินมาดูใกล้ศพแล้วเงินก็หายไปไหนก็ไม่รู้
เลยผมไม่รู้อ่ะ วิ่งปากผมเองอ่ะ แล้วแบบมิ้นก็โหวตเลย ผมไม่รู้อ่ะ ไปทำ quest อยู่ ไปทำ quest ให้มันเสร็จเลยพี่ ชนะง่ายสุดแล้วทำ quest แหละ แล้วก็เสียงตายสุดละ
เออผมเป็นเจ้าเวลานะผมว่าชมพูเป็นว่ะ อืมไม่รู้อ่ะคิดว่าชมพูเป็นนะ ไม่รู้อ่ะแต่ชมพูไม่แก้ด่วนนะแก้ด่วนหน่อยก็ได้นะ เออ ผมเจ้าเวลานะส่วนไอ้น้ำเงินเนี่ยเป็นหมอนะเมื่อกี้กำลังลากศพเลยแต่ประตูมันปิดอ่ะ อืมโยโย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัด เออจะไปรู้ผมไม่รู้อ่ะชมพูกองแก้ด่วนดูนะสงสัยชมพูอ่ะ
เอ่อศพอะนอกจากสีเงินน่ะอยู่ตรงไหนชมพูบอกว่าอยู่ไหน เออ เพราะว่ามันไม่เห็นศพแล้วก็เงินสีน้ำเงินแล้วก็สีมิ้นท์อยู่ด้วยกัน สีม่วงก็น่าสงสัยเพราะม่วงวิ่งมาจากสื่อสารโซนนั้นอะกั้นใจอยากให้อีสีเหลืองไปดูมันก็ไม่ไปดู เออ
อืม
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยเอาม่วงไป
ผมว่าวิศวก
โซนขวามีผม
ตายเลยผมยังไม่อาจจะ
บอกไว้เลยสายลับเว้ยจะเอาออกแล้วแต่
เอาม่วงไปเอาม่วงไป
โอเคเขาโหวตม่วงกันแล้วนะ อืมไอ้ม่วงปาดสองตัวชนะเลย ใช่ไหม ปาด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 สองตัวชนะเลย แต่ถ้าเราปิดปฏิกรณ์มันแก้แก้ด่วนนะอย่าไปปิดเลยปล่อยไว้ โย โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดสิ่งที่บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัด โอเคปิดประตูไปเลย หนึ่งโอ้มันปาทำไมวะ โอเค ไอ้น้ำเงินอย่าตามดิ ต้องฆ่าชมพูก่อนเปล่าวะ โอเคจบเกมคิดต้องนาน โอเค <laughs> เจ้าเวลาก็หมอ วิ่งเร็วนะก็วิ่งเร็วขึ้นจริงนะ
ไอ้น้ำเงินมัน report อะทำไมถึงไม่สงสัยกันวะ เอ้ยไม่ใช่ลากไม่ใช่ลากมันลากศพมัน
ไม่ สีเงินเอาไปยิงเนี่ย
รู้จริง เงียบเงียบเงียบตั้งแต่เกมเลย
โอเคประมาณนี้อ่า ก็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 ดี มาจบเร็วไปหรือเปล่าแต่ถ้าไปต่อตาอาจจะแพ้ได้นะ <laughs> วิ่งเร็วขึ้นจริงนะผมว่าก็เร็วนะเร็วนิดหนึ่งอะรู้สึกเลยว่านิดเดียว ถามว่าโกงไหมก็ก็ก็ใช้ได้นะสมมุติถ้าตัวแบบไม่ได้อัพมากับตัวอัพมาก็ก็มีความต่างกันนะถ้าวิ่งประมาณสี่คูณร้อยอะไปเรื่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวลองตัวการมองเห็นมั้งไหม อืมน่าลองนะ นี่การมองเห็น sniper แต่ผมว่า เอ้ยอันนี้ก็การมองเห็นเว้ยไว้แจ็ค โอเคมาลองไว้แจ็คกันดีว่าการมองเห็นจะมองเห็นไกลขึ้นหรือยังไงตะไบมะเขืออะไร มาไว้แจ็ค วันนี้เล่นตัวที่ผมชอบเลย โอเคเห็นชื่อซะด้วย นี่สุนหง่อคงอ่ะโหโคตรเท่เลย skin เนี้ย ใช้ตังค์เยอะเหมือนกัน ไอเราคนบ้านนอกคอกนะ มาไว้แจ็ค ชลวันกุมพีจระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารามชลวันกุมพีอยู่ในจระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทาราม หนุมานทานสมรหนุมานทานสมร เมื่อก่อนไหว้ตอนตอนนี้ไหว้เมียผมลองถูกกว่าไม่รู้นะ แต่วิ่งก่อน วิ่งเออมันก็วิ่งเท่ากันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่ได้เพิ่มอะไรนะ เพิ่มแค่ใจเออเนี่ยมองเห็นเออ เฮ้ยรู้สึกมันสว่างขึ้นป่ะ คิดไปเอง <laughs> ใช่ไหมอ้าว ไม่ใช่เขียวอะ บอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่เขียว อยู่แถวนี้แหละ อยู่เปล่า ไอ้น้ำตาลเหรอองค์หญิงอะไรเนี่ย เออ ไอ้น้ำตาลป่ะ กดไปเลย กดไปเลย โอเคหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกเออศพอยู่หน้าห้องไฟนะไม่ได้ปลากับดักนะถามเขียวได้
Okay.
เออผมว่าน้ำตาลเป็นว่ะ คิดว่าน้ำตาลเป็นว่ะไม่รู้นะ เพราะว่าผมอะไปเปิดไฟกับเขียว แล้วก็วิ่งไปดูข้างล่างอะเห็นไอ้น้ำตาลอยู่ข้างล่างอะไอ้ตรงห้องออกซิเจนอะไอ้น้ำตาลอยู่ประมาณตรงนั้นอะ อาจจะปาดอะไรมุดท่อไปอะอ่ะน้ำน้ำตาลดีเหรอไม่แน่ใจนะ
ไม่ได้ไอ้นี่ไหนไอ้ม่วงอะ อะไรวะ ไอ้วางเพลิงอะนั่งไล่ผมตั้งนานละ
ไหนม่วงวะ
แล้วอยู่ดีก็ไปจุกกับเสียมเงินอะแล้วอยู่ดีก็ไปไอ้เสียมเงินอะ อยู่ดีก็ไปจุกกับเสียมตาอะนั่นแหละใจ แล้วไงนะ
ไหนม่วง
เฮ้ยพี่สีฟ้ามิ้นท์น่ะใช่ใช่คนดังป่ะพี่ ผมดูคลิปพี่อยู่พอดีเลยเนี่ย
ไม่ใช่
แต่แพ้บ่อยเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้เป็น นี่จริงเลยนะเว้ยใส่อะไรกันเยอะช่วงเนี้ย
<laughs> ขอบคุณครับ กดไลค์นะ
เนี่ยพี่ผมดูผมดูคลิปพี่อยู่นะพี่
<laughs>
ไอ้สีแล้วไอ้สีน้ำตาลก็ผมเห็นมันเดินลงมาจากทางห้องออกซิเจนนะกับสีอะไรสักสีนั่นแหละ
ใช่ป่ะใช่ป่ะไม่ได้มุดท่อหรอ แอะแอะแอะ ผมผมเป็นกลางนะผมว่าแค่นั้นแหละ
เอาออกดีไหม เอาออกดีไหมนะฮันนี่ฮันนี่เล่นอย่างเงี้ยเอาออกดีไหมนะเออ น้ำตาลมันเดินมากับสีส้มนี่ศพอันนั้นมันตายตั้งนานละศพสีเหลืองตายอยู่หน้าห้องไฟฟ้า เดินมากับส้ม
อืม
ส้มมาทำ quest ตรงห้องออกซิเจน แล้วน้ำตาลก็เดินไปข้างล่าง มุดทงมุดท่อที่ไหนก่อน ฮันนี่เล่นอย่างนี้ก็เอาออกเกมได้นะฮันนี่
อืม
Okay.
ข้ามเหรอวะแต่ผมว่าน้ำตาลนี่แหละ เออโหวตไปเลยใครโหวตไอ้น้ำเงิน อืมสงสัยน้ำตาลนะ ไอ้ส้มนี่ออกตัวแรงนะ <laughs> ออกตัวแรงแต่ว่าจริงใจทำตัวใสๆแบบสเตาบอแล ร้องเพลงบ่อยอย่างวะช่วงนี้ มันดีนะทุกคนเอาจริงๆเลยนะ เราเวลากินกาแฟกาแฟอะไรเงี้ยมันจะดีดๆหน่อย โอ้ยไม่ใครเปิดไฟเลยนี่ไง โอเคไปไปเปิดเอง ไหนน้ำตาลไม่เปิดประตูวะ โอเคเดินมาข้างล่างนะเออมันมองเห็นฟ้างขึ้นจริงนะดูดิ จากมุมมองนะ แต่ก็บอแน่ใจ ระวังนะทุกคน หลบอยู่ดีๆนะ โอเค ใครกับดักก็ยังไม่รู้เลย ระวังนะทุกคนไอ้น้ำเงิน สวัสดีจ้าน้องชมพู โอเคปาป้ายไป ดักไว้ก่อน สามร้อยยี่สิบสอง โอเค อ้าวเฮ้ยติดอ้าวเฮ้ยติด มีใครโอ้ยตกใจหมดนึกว่ามีใครตาย ไม่มีนะ
เอ่อมีวิศวกรอ่ะลืมไปว่ามีวิศวะโทษทีพอดีว่าเห็นมันมุดท่อลืมไปว่ามีวิศวะ ส่องดูอยู่แล้วเห็นมุดท่อ ลืมไปว่ามีวิศวะโทษทีข้ามไป
อืมไม่รู้อ่ะแต่ยังไงก็สงสัยน้ำตาลนะเออ ไอ้ส้มนี่ออกตัวแรงนะช่วยน้ำตาลเนี่ยส่วนตัวนะเออไอ้ส้มออกตัวแรงนะ แล้วเมื่อกี้มันเห็นวิศวะมุดท่อมันจะตบมาเดาวิศวะหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นไปได้
Okay.
จริงไหมเออก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อโอเคโอเค
เอาน้ำเงินไปก่อนเปล่าผมว่าวางเพลิงวางเงินอ่ะ อ๋อแม่งตามหลายคนละ
แค่สงสัย
เออใช่น้ำเงินมันตามมันตามเหมือนกันนะ ไม่พูดอะไรนะน้ำเงินอ่ะ
น้ำเงินไป
อืมอืม ผมจะช่วยดีวะ เหี้ยตอนนี้ผม น้ำเงินมันก็แปลกจริงนะเว้ยแต่ผมจะช่วยมันดีเปล่า
ช่วยเลยวะ
แต่มันแปลกๆนะผมเกาะมันอยู่เนี่ยผมมันแปลกๆนะ มันแบบไม่ค่อยทำ quest อะเอเวทโหวตออกเลยปะล่ะเพื่อนเป็นวางเพลง
โอเค เราอย่าเพิ่งเดานะไม่มีข้อมูล
Okay.
<laughs> โอเค ไอ้แดงโง่ตัวเองทำไมวะ อืมสงสัยน้ำตาลไงส้มว่ะ ตัวแฝงเหลือสอง ก็ผมได้นะ เออเออ โอเคก็ใครไม่รู้ก็น้ำตาล เฮ้ยส้มตามทำไม เออมันตามทำไม โอเคครับปาป้ายไปก่อนครับเราสายเล่นป้ายอยู่แล้วไง ออกตัวแรงแต่ว่าจริงใจหรือผมจะตบปุ่มเดาไปดีวะ อืม โอเค เดาไปไอ้ส้มเหมือนน้ำตาลเนี่ยน่าสงสัย เฟสก็ไม่ทำ โอเค แอบก่อนแอบแอบแอบ แอบทำไม ทำตัวแรง อย่าไอ้ขาว
เอาแล้วไปปาดแดงทำไมล่ะ <laughs> แล้วไปปาดแดงทำไมล่ะชมพู เออชมพูปาดแดงนะ โหวตชมพูไป เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวส้มก็น่าจะโดนเดาแล้วแหละ โหวตชมพูนะชมพูปาดแดง
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ข่าวทำไร <laughs> ไอ้ข่าวไปทำไรฮะ เออ เมื่อกี้ผมเข้าไปหลบในห้องห้องนึงไงข่าวตามมาทำไมมันไม่มีเฟซห้องนั้นนะ
เฮ้ยไม่ใช่ ไอผมจะไปหาศพอยู่นะมันคือศพจริงอ่ะ
ดีมุมมองเราฟัง
ตอนไฟดับอ่ะ แล้วหัวมาแล้วหัวมา
เดาเลยแบ็คแจ็ค
ไอ้สักกูยังหลุดเลยโถ่เอ้ยยังจะปาดเลยอ่ะ วิ่งเข้าไปไฟแม่งเปิดพอดีแล้วแม่งกดปุ่ม
หึ
ไอ้เหี้ยไม่ไม่พี่พี่พี่มิ้นพี่มิ้นพี่พี่มิ้นเขาเป็น เอฟ ซี ตามตัวพี่แบบแบบขอลายเซ็นเงี้ยแบบพี่ดังเงี้ย
โอ้โห มันจะให้มีดอะดิ
เขาแบบเข้ามาขอ เข้ามาขอลายเซ็นเปล่า
<laughs> มันจะให้มีดอะดิ
พี่ไม่ให้ลายเซ็นเข้าไปแล้วพี่มากดโหวตทำไมเนี่ย
โอเค
โหวตคือสีส้มเนาะ
โอเค
ไอ้แจ็คสวยมากเอาสีขาวเลย
หุยหุยของจริง
เดา
<laughs> มันรู้ได้ไงของจริงของจริง ของจริง เฮ้ยเฮ้ยของจริงของจริง มันเดาเว้ยของจริงเห็นผมเงียบๆไง <laughs> เดามาเดากลับไม่โกงนะครับ
ไปจ่อยส้มทำไม
อ้าวไม่จบไม่ให้โหวตไอ้ข่าวไปอ่ะ เฮ้ยไอ้ข่าวของจริงวะเดาเดามาเดากลับไม่โกง เดามาเดากลับไม่โกง
ทีนะสีขาว โทษทีนะสีขาวพอดีมีทั้งวิทวะมีทั้งไว้แจ็คอะไปไหนไม่รอดแล้ว
เออข่าวไป
เออ มาดวลกันใครจะมือไวกว่ามามาดวลกันใครจะมือไวกว่า
นี่
ข้ามไปพี่ข้ามไปเชื่อผม
เรามันมันมีมันมีแบ็คครับพี่พี่มันมีแบ็คมันมีแบ็คตัวเดียวครับพี่
อืม
ไอ้เหี้ยแต่นี้มีแบ็คสองตัวไปแต่แต่สีชมพูไม่ค่อยทำงานเลย
โอเค
อืม
โอ้ยผมไม่ทำอะไรที่โทษเอง
แม่เดาเดามาเดากลับไม่โกงนี่ว่ะ <laughs> โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ ประมาณนี้นะผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะสำหรับเลเวลนะว่าโกงไม่โกงประมาณนี้ก็คลิปต่อไปอาจจะเห็นผมเล่นในคอมแล้วนะไว้เจอกัน